Space แบบนั้น
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในบ้านรุ่นใหม่ของเราเนี่ยก็เลยในชั้นล่างเนี่ยจะเรียกลักษณะว่าเป็นเราเรียกว่าเป็น open floor plan
อืม
นะครับค่อนข้างจะเปิดกว้างแล้วก็มี flexibility ในการที่จะจัดอะไรต่างๆได้มากได้ได้สะดวกปรับเปลี่ยนได้ง่าย
ค่ะ
นะครับยิ่งสมัยนี้มีเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวออกแบบสวยงามเยอะแยะมากมายเนี่ย
เปลี่ยนมุมได้ง่ายๆ
ครับ
ทำอะไรกันได้ง่ายๆสองคน
ใช่ครับเพราะงั้นเนี่ยอาจจะสมมติอยู่คนเดียวอาจจะไม่ต้องการโต๊ะกินข้าวที่เป็นโต๊ะกินข้าวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อาจจะเป็นแค่มุมทานข้าว
อืม
ครัวบางท่านอาจจะทำกับข้าวไม่เป็นด้วยซ้ำไปนะ
ค่ะ
อืม
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาแล้วอาจจะต้องการแค่มุมเล็กๆที่จะอุ่นอาหารนะครับแล้วก็ต้งไมโครเวฟตั้ง
ตั้งไมโครเวฟัก็
อาจจะมีเตาเล็กๆสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เครื่องทำกาแฟนะครับอะไรอย่างเงี้ยที่ส่วนที่เหลืออาจจะถ้าเป็นนักดนตรีอาจจะอยากได้มุมที่เป็นห้องดนตรีนะครับ
เออ
ห้องซ้อม
ถ้าเป็น
ห้องซ้อม
ห้องซ้อมอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าบางท่านอาจจะเป็น ศิลปินนะครับก็อาจจะจะมีเป็น
ค่ะ
art room
ค่ะ
ซึ่ง พื้นที่อย่างเงี้ยก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้
อืม
นะครับว่าคนโสดก็จะมีหลายลักษณะนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ก็จะมีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับซึ่งจะทำให้บ้านที่รุ่นใหม่ที่ออกมาเนี่ยน่าจะตอบสนองความต้องการของคนกลุ่มใหม่ๆนี้ได้มากได้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในโครงการที่เราตั้งชื่อมาเนี่ยเราคิดว่าอันนี้มันเป็น
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
เป็นเทรนด์ใหม่
ค่ะ
อืม
นะครับที่จะค่อยๆมีพัฒนาขึ้นไปด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับก็โครงการใหม่นี้ก็เลยตั้งชื่อว่า Trendy Tara
เทรนดี้ทารา
นะเนื่องจากมันเป็นเทรนด์ใหม่นะครับทารานี่คนจะได้ไม่ลืมว่านี่เป็นโครงการของธารารม
อ๋อ ทาราลม
อืมค่ะ
นะครับก็เลยจะเป็นนี้ครับ
เอ๊ะสงสัยนิดนึงฮะ
ครับผม
พอแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะมีผลต่อพื้นที่หรือว่าขนาดบ้านให้มันเล็กลงไหมฮะ
มีผลครับคือพื้นที่ของบ้านรุ่นใหม่เนี่ยนะครับจะ
อ่า
ค่ะ
เริ่ม มีตอนนี้มีสี่แบบให้เลือก
ครับ
ทั้งสี่แบบเนี่ยสามารถลงในพื้นที่ห้าสิบตารางวาได้
ค่ะ
อืม
นะครับซึ่งพื้นที่ห้าสิบตารางก็จะเป็นพื้นที่เล็กที่สุดที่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 ในหมู่บ้านจัดสรรจะทำได้นะครับ
ครับ
อืม
แต่สำหรับผู้ที่อาจจะมีกำลังซื้อหรือต้องการพื้นที่ภายนอกมากขึ้นเนี่ยก็สามารถที่จะเลือก
ค่ะ ขยายได้เหมือนกัน
เลือกไปลงในแปลงที่มีขนาดใหญ่ได้ถึงเจ็ดสิบตารางวา
ค่ะ
อืม
นะครับแต่อย่าง
อาจจะต้องการสวนอะไรอย่างนี้แต่ตัวบ้านอาจจะเท่าเดิมก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะงั้น
แล้วอย่างอย่างไซส์เอ่อขนาดที่ดินห้าสิบตารางวาเป็นพื้นที่ใช้สอยกี่ตารางเมตร
ประมาณสักหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบตารางเมตรในในบ้านนะครับ
ค่ะ
เอ้ยมันก็มาตรฐาน
ก็มาตรฐานก็จะเป็นจริงๆแล้วเป็นไซส์ ถ้าเทียบกันคือเป็นไซส์เล็กของของสมัยก่อน
ครับ อืม
ค่ะ
นะครับแต่เนื่องจากจำนวนสมาชิกน้อยลง
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเหลือแต่ถ้าเทียบกับ คอนโดหรือทาวน์เฮาส์นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นไซส์ใหญ่
ครับ
นะครับเดี๋ยวนี้เราเห็นคอนโดก็ประมาณสักสามสิบตารางเมตรสี่สิบ
อืม
ใช่
ตารางเมตรนะครับ
สามสิบสี่สิบ
อันนี้ถ้าหนึ่งร้อยสี่สิบนี่ก็คือกลายเป็นสี่เท่า
ขนาดที่ขายดี
<laughs> สามเท่าสี่เท่านะครับ
อ่า
ค่ะ อาจจะกว้างมากเหมือนกัน
แต่ว่า ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
อืม
งั้นงี้เหมือนกับว่า ร้อยสามสิบถึงร้อยสี่สิบ ตารางเมตรเนี่ย ถ้าหากว่า
ครับ
ปรับเปลี่ยนแล้วอยู่คนเดียวอยู่สองคนเนี่ย
ครับ
เราอาจจะลดครัวแต่ไปเพิ่มพื้นที่ด้านอื่นๆแทน
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ถูกต้องฮะแล้วก็ข้างบนเนี่ยก็ถึงแม้เราจะกั้นเป็นสามห้องนอนเป็นมาตรฐานอยู่
ครับ
อืม
ก็ห้องนอนนี้มันไม่จำเป็นต้องเป็นห้องนอนบางทีอาจจะเป็นห้องสมุดเป็นห้อง
อืม
คอมพิวเตอร์ห้องอะไรเนี่ยได้หลายหลายหลากหลายนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็จะค่อนข้างจะ
ค่ะ อืม
ง่ายต่อการปรับเปลี่ยนนะครับ
ค่ะ
โครงการที่ว่านี่อยู่ยังอยู่
อยู่ในโซนรามคำแหง
รามคำแหงเหมือนเดิม
ใช่ครับเพราะว่าการที่เราเปิดโครงการใหม่ขึ้นมาเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็จะได้เราจะได้สามารถที่จะ ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ได้ครบทุกกลุ่มได้ดีขึ้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะในนั้นอย่างที่เรียนก็เป็นมีอยู่สามโครงการในขณะนี้เพิ่มเทรนดี้ธาราเข้าไปก็จะเป็นโครงการที่สี่นะครับก็จะสามารถตอบสนองได้ครบทุกกลุ่ม
อืม
ค่ะ
มากขึ้นนะครับ
ค่ะ คุณวสันต์ถ้าเกิดว่าลูกค้าบางท่านเนี่ยเกิดบอกว่าไม่อยากอยู่แถวรามคำแหงแต่อยากได้บ้านแบบเนี้ย
ครับ ครับ อ๋อครับ
คุณวสันต์จะไปทำทำเลอื่นด้วยไหมคะ
มีทำเลอื่นไหม
ต้อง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 เรียนว่าในอนาคตคงคงมีนะครับแต่ว่าในในช่วงนี้ก็ต้องเรียนว่าเราเพิ่งเพิ่งเห็นเทรนด์นี้ก็เลยเริ่มต้นนะครับก็เลยจะเริ่มต้นที่ที่โครงการ
ค่ะ เริ่มต้น ค่ะ
อืม
แล้วก็ทำเลที่ต้องเรียนว่าเราคุ้นเคยแล้วก็ลูกค้าก็คุ้นเคยกับเราเป็นที่แรก
อืม
ค่ะ อืม
นะครับก็เลยเลือกที่ทำเลรามคำแหงครับ
มีจำนวนมากไหมฮะ
จำนวน
โครงการนี้
โครงการนี้จะมีประมาณร้อยร้อยกว่ายูนิตเศษๆเท่านั้นเองนะครับพื้นที่ประมาณสัก
ค่ะ ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่อะคะ
ราคาเริ่มต้นที่ประมาณสี่ล้านต้นๆครับสี่ล้านสองแสนเก้าหมื่นตอนนี้ครับที่เริ่มต้น
อืม ค่ะ
อืมเอ่อสี่ล้านสองนี่หมายถึงว่าขนาดพื้นที่ห้าสิบตารางวา
ห้าสิบตารางวา
แล้วถ้าขนาดใหญ่สุดนี่
ขนาดใหญ่สุดก็อาจจะขึ้นไปประมาณสักห้าล้านเศษๆครับเพราะว่า
อ่า
ค่ะ
ตัวตัวบ้านก็ เหมือนเดิมแต่ว่าขยายพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ
อืม
อืม
คือเนื้อที่ใหญ่ขึ้นเท่านั้น
อืม
ค่ะ
เองครับ
อืม
อย่างนี้กลุ่มลูกค้าที่จะมาซื้อบ้านเราค่ะ
ครับ
ระดับราคาแบบนี้ก็ต้องค่อนข้างที่จะพร้อมระดับหนึ่ง
ครับ ครับพร้อมเสียงที่เรียนถ้าเป็นถ้าเป็นคนโสดที่อยากได้บ้านเดี่ยวเนี่ยคงไม่ใช่บ้านหลังแรก
ค่ะ
อืม
นะครับคงจะอาจจะเคยอยู่คอนโดมาก่อนหรือทาวน์เฮาส์มาก่อน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อยู่มาพักหนึ่งแล้วกำลังซื้อมีเพราะว่า คู่สมรสก็ไม่มีไม่มีคนช่วยใช้ตังค์นะครับลูกก็ไม่มีเงินเก็บเยอะนะครับเพราะฉะนั้นกำลังซื้อก็จะพร้อมก็เลยจะขยับขยายให้ขึ้นมาในที่อยู่อาศัยที่มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะครับก็
อืม เงินเก็บเยอะ <chuckles> ค่ะ อือฮึ ค่ะ
คนเหล่านี้ก็เชื่อว่ากำลังซื้อคงจะเยอะแล้วทำงานมาหลายปีแล้วมีเงินเก็บด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นครับ
ครับ
อืม
มันอาจจะเหมาะกับคนโสดสองคนก็ได้นะฮะไม่จำเป็นต้องโสดคนเดียว
ใช่ครับใช่ครับโสดสองคนก็ได้ครับ
ช่วยกันผ่อนนะคะ
อืม
ช่วยกันผ่อนครับ
ค่ะอืม
ครับ
ครับ
ก็นับว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจแล้วก็
ค่ะ
ผมเชื่อว่านี่ก็เป็นการตอบโจทย์นะฮะที่
ครับ
ที่ถามไว้ตอนต้นว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยพฤติกรรมผู้บริโภคนี่เปลี่ยนไป
ค่ะ อืม
นะฮะคนสังคมไทยบอกสูงผู้สูงอายุมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
ขณะเดียวกันคนโสดก็มากขึ้นคนที่ไม่อยากจะมีภาระอะไรก็มากขึ้นแต่ว่าที่อยู่อาศัยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนกลุ่มไหนยังไงก็ต้องการที่อยู่อาศัย
ครับ ครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
อย่างที่คุณวสันต์บอกอาจจะเป็นประเภทที่บอกว่าเปลี่ยนจากคอนโดอยู่คอนโดมาแล้วเบื่อ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ อยากจะลงมาสัมผัสดินบ้างแล้ว
ครับอาจจะต้องการ
อืม
แต่ก็หน้าที่การงาน
พื้นที่เพิ่มขึ้นอะไรใช่นั่น
หน้าที่การงานสูงขึ้นดีขึ้นใช่ไหมคะพอที่จะมีกำลังผ่อนก็ขยับขยายมาอยู่บ้านเดี่ยวแทน
ถูกต้อง ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ว่าส่งท้ายสักนิดนึงเผื่อ
ค่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมสนใจเนี่ยจะโทรศัพท์สอบถามได้ยังไงไหมฮะ
ค่ะ
อ๋อครับเอ่อก็เอ่อท่านเอ่อท่านผู้ชมนะครับอาจจะไปหารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ทาง ดับเบิลยู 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 นะครับเป็น ดับเบิลยู
ค่ะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ธารารม ดอท คอม นะครับ
อืมอ่า
ค่ะ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวสันต์นะครับ
ต้องขอขอบคุณค่ะขอบพระคุณมากเลย
ด้วยความยินดีครับ สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะก็ชมในส่วนของห้องรับแขกที่เราไปสัมภาษณ์คุณวสันต์มานะคะช่วงนี้คงต้องพักกันสักครู่นะคะ
อืม
แล้วก่อนที่จะ พักกันสักครู่เนี่ยก็ชมสกู๊ปดีๆจาก A-Space ค่ะ
A-Space สุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด เสร็จสมบูรณ์พร้อมใช้ชีวิต ในคอนโดบรรยากาศ ห้า ดาว แต่ราคาแค่ล้านเดียว พร้อมไลฟ์สไตล์ที่คาดไม่ถึง ดีไซน์และฟังก์ชันสำหรับคนรุ่นใหม่ สวนสไตล์ urban park พร้อมลู่วิ่ง ล็อบบี้ทันสมัย สระว่ายน้ำกั้นกลางสร้าง space ระหว่างตึกกว้าง แปด เมตร ยาว ห้าสิบ เมตร บำบัดน้ำด้วยระบบ Salt Treatment A-Space คอนโดบรรยากาศ ห้า ดาวพร้อมอยู่ บนสุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด เดินทางสะดวกด้วย บี ที เอส อ่อนนุชแค่ หนึ่ง ล้านบาท